ลาบริทาเนียบริทาเนียลูเตเวบบริทาเนียวันเนวันเดวชาปีเตล
ลูบริทาเนียบริทาเนียลูเดเวฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไรอ่ะ
คือแบบไม่รู้ทำไมฮะช่วงนี้ผมมักจะรีวิวช้าเสมอ
ก็นะเกมอัปเดตเยอะด้วยอ่ะนะ
และนี่คือ Platoon Centurion Mark 5/1 ไอ้รถคันนี้ใน World of Tank มันโหดมาก แล้วถ้าถามว่าใน War Thunder Mobile มันจะโหดไหม
เอาล่ะได้เวลารีวิวละ
แล้วคือแบบต้องมานั่งหาเพลงใช่ไหมโอเค British Grenadier มา Centurion Mark 5/1
เขาบอกว่ามันคือ MBT ไง
Marching Rank 6 สัญชาติออสเตรเลีย คลาสรถถังกลาง ติดปืนใหญ่ขนาด 83.4 มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ 35 ถอยหลัง 12 พลรถ 4 คน reload 6.3 วิ กระสุน APCBC HE APDS กระสุนควัน เรื่องกระสุนน่ะ ขอแนะนำอย่างนะ หากคุณนั้นอยากได้พลังเจาะเกราะที่สูง จนสามารถยิงเกราะหน้าของยักษ์ไทเกอร์เข้า แต่แลกกับพลังทำลายที่ค่อนข้างต่ำเป็นอย่างมาก
น้อยตามระเบียบค่ะนะ ต้องยิงรางกระสุนน่ะ
ถ้าคุณรับได้เชิญเลยฮะ APDS แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความแรงมากกว่า แต่แลกกับค่าเจาะที่น้อยลง ก็ APCBC ฮะแม้ TNT จะหายไป แต่มันก็ยังคงแรงอยู่ เพราะหัวกระสุนตอนยิงจริงมันใหญ่กว่านะ
แต่ก็อย่าคาดหวังเยอะปืนมันเล็กอะนะ
ก็ตามที่นางว่าแหละ ถ้าในกรณีฟอร์ดอะว่าไปอย่างฮะปืนมันใหญ่ แต่อย่างน้อยมันก็ยังใช้ยิงได้อะนะ แต่ทำใจด้วยฮะ ใช้กระสุนเยอะหน่อย
ใช้ไป4 นัดแฮะยิงไม่โดนลาสิท่า
ส่วนเรื่องเกราะคือในตอนแรกอะผมคิดว่าเกราะป้อมมันจะหนา แต่คือรู้อะไรไหมฮะ ตอนที่ผมเล่น IS-3 ผมยิงเกราะป้อมมันใช่ไหมเพียงแค่นัดเดียวเล่งดีๆฮะ แห้ง
ตกลงกรอบบางใช่ไหม
ใช่ฮะ แอบผิดหวังแฮะ ซึ่งแน่นอนว่าอีจุดอ่อนหลักคือเพจล่าง ใช่เพจล่างนี่แหละ ยิงทีนี่แบบล่างแหกแน่อะ
ล่างกระสุนเต็มเลยฮะ
และก็ด้วยความที่ว่าเป็นรถอังกฤษ มันจึงเลยโหลดกระสุนเร็ว มันเลยทำให้ความต่อเนื่องในการยิงค่อนข้างสูงตามไปด้วย
จะมีโอกาสได้ยิงปะเถอะนัดที่2อ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่านัดแรกอ่ะไม่โดนคนยิงใช่ไหมอันนั้นแหละคือถอยมาเลยฮะโหลดไม่ทันแน่ๆ ไม่ก็เทคนิคขั้นสูงฮะอวยพรต่อพระเจ้า
โอ้ยเกือบไปแล้ว
และข้อเสียอีกอย่างคือมันออกตัวช้า ยอมรับว่ามันเร็วฮะ แต่มันออกตัวช้าไปนิดนึง ส่วนวิธีเล่นก็รถถังกลางปกติแหละ หาที่กำบังคุ้มกะลาหัว แล้วค่อยออกไปยิงตอนที่เผลอ ส่วนเรื่องความยากง่ายในการเล่น คือมันก็ดีฮะ ยกเว้นแต่ APDS เนี่ยแหละ ถ้าไม่ยิงรางกระสุนนี่แบบจัดการไม่ได้เลยอะคร่าวๆฮะ มันก็ดีแต่ดีไม่สุด ก็เทียบบีฮะ แล้วคือรู้อะไรไหมความจริงอะรถไม่ได้บางนะ ถามว่ารู้ได้ไงก็ตามในคลิปฮะ ดาบสั้นสคิมิต้า
สั้นจริงๆฮะ
สัญชาติอังกฤษ คลาสรถถังกลาง หรือในปัจจุบัน IFV ติดปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่และถอยหลัง 81 พลรถ 3 คน reload 0.7 วิ กระสุน APDS
อ่านแค่นี้พอ
จะว่าไงดีฮะ รถคันนี้คือ IFV ที่มีค่าเจาะสูง ตัวเล็กกระทัดรัด รวดเร็ว แต่ทว่าข้อเสียเดียวที่ทำให้มันเล่นยากขึ้นคือ
ทำไมปืนมันยิงช้าจังอ่ะ
นั่นแหละคือข้อเสียใหญ่มาก เพราะเราจัดการศัตรูช้า และพอจัดการช้าใช่ไหม เดี๋ยวสักพักจะมีคนมาซ้อนเราจากด้านอื่นนะ
อ่า
วิธีการเล่นของมันคือ สนับสนุนเพื่อนร่วมทีม
ลำบากแฮะ
เทียเซ มันใช้งานยากแบบยากมากอะ
ก็ปืนมันช้านะ
M109A1
มากันเข้าลูปิทาเนียไง
สัญชาติอเมริกา คลาส Tank Destroyer หรือในชีวิตจริง ปืนใหญ่อัตราจร
อาเต้
ความเร็ว 56 ถอยหลัง 12 พลรถ 6 คน reload 13.3 วิ กระสุน HE HE VT กระสุนควัน Tier C ฮะ ผมเกลียดรถประเภทนี้
แม้แต่ก็มาบ่อยเกินแฮะ
สาเหตุหลักคือด้วยความที่ว่ามันติดปืนขนาดใหญ่ แน่นอนว่าพลังทำลายย่อมสูงเป็นธรรมดาจริงไหม
มันก็จริงนะ
แต่ข้อเสียคือมันใช้ HE เนี่ยสิ
ฮะ
จริงที่ว่าปืนของมันนั้นสามารถล้มช้างได้ แต่ด้วยความที่เป็น HE ใช่ไหมกระสุนมันจึงเลยหนัก หากยิงจากระยะไกล และพอกระสุนหนักปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อะไรอ่ะ
หนึ่งเลยคือคุณต้องกะระยะในการยิง เพื่อให้มันย้อยโดนเป้าหมายอะนะ 2 ถ้าคุณไม่เล็งป้อม คุณทำอะไรไม่ได้เลย
เอาตามจริงยิงหม้อก็ได้นะ
แล้วก็ใช่ว่ายิงป้อมจะแห้งก็ตามนั่นแหละ HE อะเนาะและสุดท้ายคือความแม่นยำปัญหาหลักของใครหลายคนฮะลองจากเรื่องยิงป้อมไม่แห้งเนี่ยและจากที่สังเกตดูผมก็พบว่าก่อนที่เราจะยิงนั้นตัวเป้าที่เราเล็งมันค่อนข้างแกว่งโดยเฉพาะตอนมันเคลื่อนที่เนี่ยประเด็นเลยและส่วนมากปัญหานี้มักจะเกิดกับรถที่มีกระสุนหนักอะนะก็นั่นแหละคือสาเหตุที่ผมไม่ชอบอะนะแล้วสำคัญสุดฮะตอนเล่นจริงอะอย่าขึ้นแนวหน้าแบบที่ผมทำนะเฮ้ยคือรถอาร์ตี้แทบทุกคันน่ะกระสุนอยู่ในป้อมหมดเลยก็คือแบบโดนยิงป้อมทีแหกแน่นอนฮะ
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
Tier C สติง
เชอร์มานรีไซเคิลอ่ะ
ปืนต่อต้านอากาศยานติดปืนใหญ่ขนาด 20 มิลลิเมตร 4 กระบอกความเร็ว 32 ถอยหลัง 5 พลรถ 5 คน reload 0.1 วิกระสุนจะเป็นตามนี้ รู้หรือไม่เชื่อแมนนั้นตั้งแต่แรกแล้วมันถูกออกแบบโดยสหราชอาณาจักรและอเมริกานำไปใช้ต่อนะ
แล้วทำไมมันถึงกลายเป็น AA ได้ไง
ผมก็ไม่รู้ฮะที่รู้แน่นอนคืออย่าหาพี่เลนสู้รถถังก็พอ tier AA ตามระเบียบซึ่งก็ประมาณนี้แหละฮะเอาตามตรงคือคลิปนี้ไม่ถึง8นาทีด้วยซ้ำแต่ก็นะผมไม่ได้หวังเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ปิดคลิป
เอาจริงดิ